อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
ฤดูกาลนี้ยังอีกยาวไกล แฮร์รี่ วิงค์มิดฟิลด์เลสเตอร์ยอมรับว่าผิดหวังที่ต้องพ่ายกับมิดเดิลสโบร 0-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามวิงค์เผยว่าฤดูกาลนี้ยังอีกยาวไกลอะไรก็เกิดขึ้นได้ เลสเตอร์พ่ายเป็นนัดที่ 3 ตั้งแต่เปิดฤดูกาลแต่เป็นการพ่าย 2 นัดติดต่อกัน แต่ลูกทีมของเอนโซ มาเรสกายังคงรั้งจ่าฝูงของตารางคะแนน ก่อนเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติครั้งสุดท้ายในปีนี้ วิงค์ได้ออกสตาร์ททุกเกมลีกให้กับเลสเตอร์ในฤดูกาลนี้ แต่อย่างไรก็ตามมิดฟิลด์รายนี้จะต้องพลาดเกมเปิดบ้านพบกับวัตฟอร์ดเพราะสะสมใบเหลืองครบ 5 ใบ ผมว่ามันน่าหงุดหงิดกับผลการแข่งขัน ผมคิดว่าเราครองเกมเอาไว้ได้ เราคุมเกมได้ พวกเขาก็จ่ายบอลได้ดี แต่ดู 2 เกมล่าสุด เราเสียประตูจากลูกเตะมุมและฟรีคิก มันทำให้เราแพ้และมันน่าหงุดหงิดมาก เมื่อคุณเล่นได้ดีสร้างโอกาสได้ครองเกมได้ คุณก็ต้องคว้าโอกาสนั้นไว้ ผมไม่แน่ใจว่าเราสร้างโอกาสครั้งสำคัญในเกมนี้ได้กี่ครั้ง แต่จากที่ผมจำได้มีหลายครั้ง ผมคิดว่าเรามียิงชนเสา และผู้รักษาประตูก็เซฟได้เยี่ยมมาก ผมคิดว่ามันเป็นหนึ่งในเกมเหล่านั้น ที่บางครั้งเราบุกแทบตายแต่ยิงยังไงก็ไม่เข้า เมื่อเราพลาดการทำประตู เพราะเกมมันไม่เข้าทางคุณ มันก็ยากที่จะรับมือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องเจอกับทีมที่ได้ฟรีคิกแบบนั้นและชนะเกมนั้นไปเลย มันยาก แต่ฤดูกาลนี้ยังยาวไกล เป็นเรื่องยากที่จะรับมือ แต่เราในฐานะทีมต้องสามัคคีกัน เราต้องเดินหน้าต่อไปและเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำอยู่ เพราะมันทำให้เราได้ผลการแข่งขันที่ดีมาจนถึงตอนนี้ เราแค่ต้องไม่ท้อแท้และยึดติดกับมันมากเกินไป ถ้ามีคนบอกว่าเราจะต้องตกอยู่ในตำแหน่งแบบนี้ตั้งแต่ต้นฤดูกาล ผมคิดว่าเรามีความสุขมาก วิธีการเล่นของเรา ระดับการเล่นที่เรามี ผลลัพธ์ทุกอย่างมันเยี่ยมมาก แต่2เกมหลังสุดเป็นเรื่องยากสำหรับเรา มันเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในการแข่งขันแชมเปี้ยนชิพ มันยากมาก ทุกทีมต่างก็เป็นคู่แข่งที่อันตรายทั้งนั้น ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือ เราต้องเรียนรู้จากมัน คิดบวก อยู่ด้วยกันเป็นทีม ไม่แสดงออกในทางที่แย่ เพราะฤดูกาลนี้มันอีกยาวไกลยังมีเกมให้เล่นอีกมาก เมื่อคุณได้ชัยชนะในแชมเปี้ยนชิพต่อเนื่องเก็บแต้มได้ แล้วอาจลืมบางอย่าง ดังนั้นเราต้องระลึกไว้เสมอ ผมคิดว่าถ้าเราเล่นได้ไม่ดีและแพ้ และคู่แข่งได้เน้นครองบอลและสร้างโอกาสในเกม บางทีมันอาจทำให้คุณมีความมั่นใจน้อยลง แต่เราไม่ได้เป็นแบบนั้น เรากำลังครองบอลและสร้างโอกาสมากมาย เราแค่ทำประตูไม่ได้ในตอนนี้ เราไม่ได้เข้าไปในกรอบเขตโทษ และใช้โอกาสในการยิงประตู แต่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อมันมาถึง คุณจะเห็นได้ว่าเราแสดงให้เห็นแล้วในฤดูกาลนี้ บางเกมเราทำประตูได้มากมาย ดังนั้นมันคือความเชื่อ ยึดมั่นและไม่จิตตกจนเกินไป ในการแข่งขันแชมเปี้ยนชิพต้องใช้เวลา1หรือ2เกมและสิ่งต่างๆ สามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว มันน่าหงุดหงิด ผมหมายถึงว่าผมโดนใบเหลืองมาแล้ว4ใบ ดังนั้นผมจึงพยายามหลีกเลี่ยงใบเหลืองอีกใบ แต่แค่มองลองย้อนกลับไปดู มันสมควรจะได้ใบเหลืองหรือไม่ ก็อาจจะไม่ แต่ผมต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น เรามีทีมที่ดี เรามีผู้เล่นที่ดีสามารถก้าวเข้ามา และยังคงแสดงผลงานในระดับดีได้ หวังว่าเราจะได้ผลลัพธ์ในเกมหน้า ตอนนี้มันน่าหงุดหงิดที่เราต้องรอ 2-3 สัปดาห์สำหรับเกมต่อไปในช่วงพักทีมชาติ แต่เราจะฝึกซ้อมหนักให้ยิ่งขึ้นไปอีกใน 2-3 สัปดาห์ข้างหน้า และผมแน่ใจว่าเราจะพร้อมในนัดต่อไป จิ้งจอกสาวขึ้นนำ2ประตูก่อนพ่ายอาร์เซนอลที่ King Power Stadium เลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงเปิด King Power Stadium ทำประตูออกนำไปก่อนในครึ่งแรก 2-0 ก่อนโดนไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลมายิงคืน 6 ประตูรวดทำให้ต้องพ่ายกับทีมเยือนไป 2-6 ในศึกบาร์เคลย์วีแมนซูเปอร์ลีก เกมนี้วิลลี่เคิร์กมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นตัวจริง 2 คนจากเกมนัดล่าสุดที่พ่ายกับลิเวอร์พูล โดยให้เจนิสเคแมนและดีแอนโรสลงสนามแทนมิสซี่กูดวินและโจซี่กรีน ความพ่ายแพ้ในเกมนัดนี้ทำให้เลสเตอร์ซิตี้ลงสนามไป 6 นัดเก็บได้ 7 แต้ม อยู่ในอันดับ 7 ของตาราง โดยโปรแกรมในลีกนัดต่อไปเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงจะมีคิวเปิด King Power Stadium รับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายนนี้